กาแฟของเราครับคือจริงๆกาแฟมันจะมีหลายแบบมากของเราเนี่ยก็จะเป็นอาราบิก้า 100% อย่างแรกเราพยายามทำเครื่องดื่มเราให้ดีที่สุดนะครับแล้วก็เรื่องของราคาเพราะว่าเราอยากให้ทุกคนทานได้ทุกวันตอนนี้ครับถ้ารวมทั้งหมดเลยเกือบ100เมนูครับสั่งตามพี่ถ้าไม่ดีเดี๋ยวผมกินเองครับอย่าไปทิ้งนะครับแก้วนั้นของดี ชื่อโน้ตนะครับเป็นเจ้าของร้าน After Dark ครับตอนนี้เราอยู่ที่สาขาสำนักงานใหญ่นะครับตรงบางกรวยเปิดมาปีเศษครับเป็นคนชอบทานกาแฟก็เลยลองทำธุรกิจร้านกาแฟดูครับภายในปีเศษเราก็ทำมาเกือบ6สาขาแล้วครับอย่างแรกเราพยายามทำเครื่องดื่มเราให้ดีที่สุดนะครับแล้วก็น้ำแข็งเราก็เลือกที่จะผลิตเองแล้วก็เรื่องของราคาเพราะว่าเราอยากให้ทุกคนทานได้ทุกวันก็ที่ร้านเราเริ่มต้นที่ถ้าเป็นกาแฟร้อนนะครับก็35 บาท กาแฟของเราครับคือจริงๆกาแฟมันจะมีหลายแบบมากของเราเนี่ยก็จะเป็นอาราบิก้า 100% ก็เมนูที่ขายดีทางร้านนะครับก็จะเป็นอเมริกาโน่นะครับแล้วก็อเมริกาโน่ของเราเนี่ยก็มีกลิ่นกาแฟที่หอมแล้วก็ไม่ได้มีรสชาติขมถัดมาก็จะเป็นชาไทยชาไทยเราก็จะต้มชาเองนะครับก็ชามันก็จะสดใหม่แล้วก็มีกลิ่นหอมของชาลาเต้เย็นก็เมนูนี้ก็ได้รับความนิยมเพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยความหวานเนี่ยมันเป็นน้ำเชื่อมที่เราทำเองด้วยแล้วก็ต่อมาก็จะเป็น signature ครับก็เป็น After Dark Sparkling ก็เมนูนี้ก็จะเหมือนเป็นอเมริกาโน่ครับผสมกับพวกโซดา มะนาวอะไรเงี้ยครับมันก็จะให้ความสดชื่นผมว่าสำคัญก็คือเรื่องของรสชาติกับคุณภาพเนี่ยต้องมาด้วยกันนะบางทีโอเครสชาติอร่อยราคาไม่แพงเลยนะเบื้องหลังเราก็เลือกของที่มันดีแล้วก็มีประโยชน์กับลูกค้าด้วย ตอนนี้ร้าน After Dark มีโปรโมชั่นร่วมกับ LINE MAN ทุกสาขานะครับลดสูงสุด 40% เป็นเมนูอเมริกาโน่กับออเรนกาโน่ครับฝากร้าน After Dark สาขาสำนักงานใหญ่บางกรวยนะครับเราเปิด 7 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นแต่ถ้าใครไม่สะดวกสามารถเข้าในแอป LINE MAN Search ร้าน After Dark แล้วก็สั่งได้เลยครับ